เกิดเอียงกับพ่อเอกพี่น้องครับ FC แห่ส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อย และอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อเอกถึงกับตัดพ้อรู้ตนศาสตร์เจ้าของแล้วละพี่น้อง เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่สุคนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้ง สาม แพลตฟอร์มเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับเห็นแล้วตกใจเฮ็ดดีซ้ำใดเขากะนินทาเขากะว่าให้ถ้าเขาบ่ฮักถ้าเขาบ่มักนะครับขนาดนะครับพี่น้องครับพระพุทธรูปเพิ่นอยู่ซื่อๆนั่งอยู่ซื่อๆเพิ่นก็ยังถืกติฉินนินทาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับบ่มีไผบ่ถืกติฉินนินทานะครับพี่น้องครับผมแอดมินคนมักหมอลำก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับพ่อเอกและครอบครัวอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับตามที่ผมได้เห็นตั้งแต่มือแรกจนมาถึงมือนี้นะครับพ่อเอกบ่เคยขาดตกบกพร่องเนาะพี่น้องเนาะติดตามทำงานซอยอีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงแต่หน่อยคนนะครับสิรู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับจ้องแต่สิทำลายทำลายครอบครัวเพิ่นนะครับพี่น้องครับยิ่งใครอยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งพี่น้องครับบ่แม่นแต่พ่อเอกนะครับทีมหลังบ้านโดนเบิดทุกคนแห่งผู้ใดอยู่ใกล้แห่งโดนหลายนะครับพี่น้องครับขนาดแอดมินอยู่ไกลอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮ็ดคลิปแต่อีหลาอุ๋งอิ๋งแอดมินก็ยังโดนนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับบอกแล้วว่าบ่มีไผบ่ถืกติฉินนินทาพี่น้องครับเอาครับพี่น้องครับพ่อเอกนะครับเพิ่นได้โพสต์ Facebook ไว้แบบนี้ครับพี่น้องครับผมบ่ได้เฮ็ดหยังผิดก็ยังมีคนด่าผมทำคลิปเดือนเป็นแสนมันกี่เดือนแล้วที่ทำมาผมก็บ่ได้เข้าบัญชีผมหาว่าผมรวยสงสารน้องเกือบสองปีผมมีแค่สามหมื่นในบัญชีผมทำงานทั้งขับรถอดหลับอดนอนทั้งถ่ายคลิปยังว่าผมคนอื่นทำคลิปรวยเอารวยเอาทำไมบ่ว่าเขาย่ามจนผมกระจนด้วยกันย่ามจะมีจะบ่ให้ผมมีบ้างเหรอไปต่างประเทศกะถูกด่าเฮ็ดอีหยังกะผิดหมดเสียความรู้สึกมากๆพูดอีหยังมากกะบ่ได้โลกโซเชียลมันคือมายาแสดงได้แต่ผมแสดงบ่เป็นสุดท้ายนี้ผมขอแค่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้นิดหน่อยบ่ขาดมือบ่รวย กับบ่เป็นหยังอยู่แบบที่เคยอยู่กับพ่อแล้วรู้ตัวซาดเจ้าของแล้วละเพิ่นว่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นนะครับพี่น้องครับมีหลายคนนะครับมาให้กำลังใจนะครับพี่น้องซึ่งผมเข้าใจเลยความรู้สึกนี้นะครับ ผมก็เคยเป็นมาและยิ่งอยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งอย่างที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าแห้งใกล้อุ๋งอิ๋งหลายนะครับคนจ้องจะทำลายก็แห้งหลายแห้งมีชื่อเสียงนะครับแห้งโดนหลายพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สุคนรวมถึงนะครับครอบครัวอีหลาในมือนี้สู้ๆครับผมเคียงข้างทุกคนนะครับที่รักอุ๋งอิ๋งเช่นเดียวกับแอดมินครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้กริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับบ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับผู้ใดมีความคิดเห็นอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาเบิ่งครับพี่น้องครับ